สวัสดีค่ะ หนูนายณัฐพนธ์ หริรักษ์สกุลนะคะ รหัสนิสิต 62168010175 ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องในเรื่องของอาชีพที่หนูอยากทำแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันในอนาคตที่อยากจะทำจริงๆนะคะ ค่ะ ในส่วนของอาชีพที่อยากทำเนี่ยก็คือต้องเล่าก่อนว่าหนูเนี่ยมีความต้องการที่จะเป็นหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เหตุผลที่อยากที่จะเป็นแบบนี้เพราะว่า เรารู้สึกว่าเวลาเราทำงานใดงานหนึ่งเนี่ยทำไปมากๆมันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวก็ได้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่จะชอบความท้าทายอะไรหลายๆอย่าง ไม่อยากที่จำกัดศักยภาพของเราในที่ใดที่หนึ่ง รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นตัวนี้ได้เนี่ยเราก็จริงๆแล้วเราเป็นได้หลายอย่างอะเราไม่อยากที่จะหยุดอยู่กับอะไรอย่างเดียว เราอยากที่จะ อัปเกรดตัวเองแล้วก็แบบว่า หาความท้าทายแสวงหาความก้าวหน้าหรือว่าอะไรต่างๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความฝันหรือว่าอาชีพในฝันที่หนูอยากทำเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ เหมือนเราเป็นดาราก็คือเป็น drag queen อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่จะแบบว่าอาจจะมี การทำงานในวงการบันเทิงตรงเนี้ยค่ะ แบบว่าเป็นนางโชว์พอเป็น drag queen มันก็เป็นนางโชว์เนอะซึ่งจริงๆแล้ว drag queen เนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องทำงานแบบว่าอุ๊ยอยู่ในผับหรืออะไรอย่างเดียว คือจริงๆสามารถที่จะจัดทอล์กโชว์หรือว่าเป็นแบบ feel ตลกอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ คือประมาณว่าสามารถที่จะทำพวกเขาเรียกว่าเหมือนทำเดี่ยวไมโครโฟนหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ คือแล้วคือมันต่อยอดไปแบบมีรายการเป็นของตัวเองหรือว่าอะไรได้หลากหลายตรงนี้ค่ะ ซึ่งพอเราทำตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแบบเป็นนักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการที่เราลงทุนเนี่ยเราก็อยากที่จะ คือทำในธุรกิจที่เราสนใจมากๆ ซึ่งธุรกิจพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจ ธุรกิจทั่วไปบ้าง ความสวยความงาม หรือว่าแม้แต่ธุรกิจเพื่อสังคมเองก็ตาม มันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หนูอยากมาเรียนในสาขาธุรกิจเพื่อสังคมนะคะ ก็คืออยากจะต่อยอดตัวความฝันตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย หนูรู้สึกว่าเราอะสถานการณ์ในโลกตอนนี้มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อย่างเงี้ย ถ้าเราแบบอุ๊ยเอาแต่ profit อย่างเดียวมันก็อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ ตัวนี้ค่ะมันก็เลยอาจจะเป็นใน portfolio ที่หนูอยากที่จะ มาทำงานตรงนี้ค่ะ ก็คือว่าเป็นทั้ง drag queen แล้วก็ลงทุนในธุรกิจหลายอย่าง แต่ว่าแบบเราอยากที่จะ ทำตัวธุรกิจเพื่อสังคมไปในตัวด้วย ก็เลยแบบว่า อยากที่จะทำตรงนี้หลายๆตัวค่ะ ตรงนี้นี่ก็เป็นความฝันของหนูนะคะ แต่ว่าหนูเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะไปให้มันสูงสุดเลยคือ อยากที่จะเป็นเจ้าของ คือจริงๆแล้วในระบบของตัวธุรกิจที่เราอยากทำตัวนี้ค่ะ มันแบบว่า หนูอาจจะเป็นแบบ co-founder หรืออย่างเงี้ยค่ะ คือเพื่อที่จะให้งานของหนูเนี่ยสามารถทำได้แล้วตัวธุรกิจเนี่ยก็สามารถรันได้จริงๆ ซึ่งมันก็อาจจะต้องหา partner ที่แบบว่าเราไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะได้ทำงานที่หนู ตรงนี้ด้วย แล้วก็ มาเหมือนมันทำสองอย่างพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะดูไม่เด่นไปทางใดทางหนึ่งเลย แต่หนูมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัว งานของวงการบันเทิงเนี่ยสามารถที่ทำให้หนูเนี่ยมีเงินเอาไป ใส่เพื่อที่ในธุรกิจที่หนูอยากทำจริงๆได้อย่างตัวธุรกิจเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราจะทำตัวธุรกิจให้ดีเนี่ยมันก็ต้องแบบมีการใส่เงินมีการใส่ลงทุนเข้าไปซึ่งถ้าเกิดว่าหนูทำตัวงานวงการบันเทิงที่เป็น drag queen อะไรเนี่ยได้ดีเนี่ยมันก็จะแบบจุนเจือไปทั้งคู่มันก็จะเป็นงานที่เสถียรได้ในระดับหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นความฝันที่หนูอยากทำจริงๆแล้วก็หนูอยากที่จะผลักดันทั้งสองอาชีพเนี่ยอาชีพบันเทิงแล้วก็ตัวธุรกิจตัวนี้ค่ะให้มัน ไปได้แบบ ระดับโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันดูเวอร์นะคะแต่หนูรู้สึกว่าตัวเนี้ยค่ะหนูอยากที่จะไม่อยากที่จะหยุดอยู่ที่แค่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเนี่ยค่ะหนูเป็นคนที่ แสวงหาความท้าทายแล้วก็อยากที่จะเป็นตัวท็อปตลอดเวลาอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยแบบว่าเราไม่อยากที่จะหยุดแค่แบบ พูดตามตรงไม่อยากที่จะหยุดแค่อั้มพัชราภาหรือว่ายาย่าอุรัสยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากจะแบบว่าเทียบชั้นกับคาร่าเดลาวีนหรือว่าอีลอนมัสก์หรือว่ามาร์คคิวแบนอะไรอย่างนี้เลยนะคะก็ตัวนี้ค่ะก็ เป็นความฝันแล้วก็อาชีพที่หนูอยากทำก็คือว่าเป็นอยู่ในวงการบันเทิงด้วยเป็น drag queen นะ ทำรายการทอล์กโชว์นะทำตัวงานบันเทิงนะจัด host จัดอะไรตัวนี้นะคะแล้วก็ เราก็จะลงทุนแล้วก็มีธุรกิจเพื่อสังคมหรือว่าธุรกิจต่างๆมาของตัวเองก็คือว่าเอาง่ายๆคือเป็นตัวแม่ในทุก way นะคะตรงนี้ก็สั้นๆค่ะก็เป็นความฝันหรือว่าอาชีพที่หนูอยากทำนะคะ ค่ะ